ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้วเธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วยอย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี อืมมีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ เออ เออผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยมากับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่อ่าน่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน อ่ามันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดีเพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน หืมเชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย อืมดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว หืมมีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย อืมยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อืม อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มันมีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อ มันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว เออ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้ มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่แน่ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ เอาไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ หมอกำลังรออยู่ครับ โอ้ แม่กับลูกอ่อน หยุดก่อนนะ ฉันจะพาลูกไปหาหมอค่ะ เขาช่างน่ารักน่าชังขอเล่นได้ไหมกับน้องนะ อะไรกันเนี่ย นี่มันหมา แล้วเด็กอยู่ที่ไหน แอบเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ยังไง ไม่ใช่ในกาดของฉัน รีบออกไปก่อนฉันจะเรียกรปภมา เฮ้ยพวกรักหมา แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่ ดีอยู่นะ สวัสดีค่ะ มันคืออะไร กระต่าย เอามาที่โรงพยาบาลทำไมกัน มันผิดกฎนะ ออกไปเลย แต่รู้อะไรไหม ถ้าเธอยอมให้ฉันกระต่ายไว้ เพื่อนตัวน้อยของเธอจะรออยู่ที่นี่ในขณะที่เธอไปพบหมอ เยี่ยมมากคนต่อไป อ๋อไม่นะ ฉันไม่สามารถทิ้งแมวเหมียวที่รักของฉันไว้ได้ลำพัง ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ จริงด้วย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถสร้างกระเป๋าเป้ใต้เสื้อฮู้ดได้ และแกล้งทำเป็นท้อง มันต้องได้ผลแน่ ต้องรีบไปหาสูตินรีแพทย์ค่ะ ใกล้คลอดแล้ว เดี๋ยวก่อน อย่าไปไหนไม่ได้จนกว่าได้ตรวจท้องของเธอ มาฟังเสียงลูกน้อยของเธอกัน ทำไมเขาถึงร้องเหมียว แสดงให้ดูเดี๋ยวนี้เธอสร้างอะไรมา มันคือแมวนั่นเอง ฉันคิดอยู่แล้วล่ะ ไปให้พ้นเลย เป็นหนังสือที่น่าสนใจจริงๆเดี๋ยวก่อนต้องตรวจสอบก่อนนะอะไรอยู่ในเฝือกที่แขนอ๋อฮะนั่นมันเต่าแอบมาเข้ามางั้นเหรอ ฉันเห็นหมดแล้วส่งสัตว์เลี้ยงของเธอมาซะดีๆไม่งั้นจะไม่ได้ไปหาหมอ ใส่มาในกล่องแล้วเธอก็เข้าไปได้ โอ้พระเจ้าทำไมต้องราวมากขนาดนี้แค่หาหมอห้านาทีเอง โอ้ยฉันไม่สามารถไปหาหมอได้โดยไม่มีชักอะแมลงสาบของฉันต้องคิดอะไรสักอย่างฉันสามารถเข้าไปได้แบบนี้แน่ๆฉันปวดหัวแล้วก็หัวโนด้วย
Oh, baby. Yes!
น่าสงสารจังเข้าไปหาหมอได้ครับ ใช่ฉันทำสำเร็จแล้วสวัสดีรูเมทไม่ต้องกังวลฉันไม่ได้เป็นอะไรมากมันคือวิธีฉันเอาชักเข้ามาแมลงสาบสัตว์เลี้ยงของฉันนะ เขาน่ารักมากๆเดี๋ยวนี้สิ ไม่แมลงสาบมันน่าขยะแขยงสุดๆนางไม่ชอบเธอเท่าไหร่ชักกี้แต่เธอคือแมลงสาบที่น่ารักที่สุดในโลก มีคนไข้มาอีกแล้วไม่มีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมเข้าไปได้ ต่อไปเดี๋ยวก่อน นี่มันคือกรงหนูตะเภาใช่ไหม เธอเข้ามาโรงพยาบาลแบบนี้ไม่ได้นะต้องยึดสัตว์เลี้ยงไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเธอก็กลับบ้านไปซะ เด็กน้อยไปหาหมอได้แล้ว โอ้ไม่นะฉันไม่อยากยกซูซี่ให้ใครทั้งนั้นหอยทากของฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันมีไอเดียแล้วฉันสามารถแอบเอาหอยทากเข้ามาได้โดยการแกล้งเป็นเชฟในโรงพยาบาล หิวมากเลยค่ะขออาหารหน่อย เยี่ยมมากฉันเอาโจ๊กมาให้แล้ว เป็นไงล่ะ ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ใช่ไหมะก็แน่นอนเพราะฉันไม่ใช่เชฟแต่ฉันเป็นคนไข้ที่ต้องการอาเซียนเข้ามาข้างในและนี่คือซูซี่หอยทากของฉันเองเธอสวยมาก ใช่แล้วสวย
Stop!
เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้ตรวจเลย แอบเอาหนูแฮมสเตอร์เข้ามางั้นเหรอไม่มีทางฉันเห็นมันแล้ว เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในนี้ เอามานี่ทีนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เอาไม่นะฉันจะไม่ไปหาหมอถ้ามีปลาที่รักไปด้วยอะ ดูสิว่าแครี่แล้วก็แซมปลาของฉันมันเศร้าแค่ไหน โอ้ยฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วจริงด้วยจับพวกมันไปใส่ในถุงน้ำเกลือแล้วก็ปลอมตัวเป็นหมอแบบนี้ไม่มีใครจับได้แน่ พวกเธอชอบในนี้ไหมที่อยู่ไหม มามันเจ๋งเลย ทีนี้ก็ไปตรวจสอบกัน เขามัวแต่กำลังเล่นอยู่กับหนูแฮมสเตอร์ ฉันไม่ทำอะไรเข้าไปได้แล้ว มันได้ผลทีนี้ปลาแสนน่ารักก็อยู่กับฉันแล้วหวัดดีทีน่าจะสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเธอมาให้ด้วยนะจะได้หายปวดแล้วๆและนี่คือปลาของเธอ แซมแล้วก็แครี่ พวกมันเจ๋งมาก เธอสามารถเล่นกับพวกมันได้ด้วยนะ หวังมันจะทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นแล้วก็หายป่วยเร็วๆไง เอาไปเลย ขอบคุณนะ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจจังคอแห้งมาก อะไรอ่ะมีปลาในปากฉันด้วยใครเป็นคนทำแบบนี้เนี่ยเธอใช่ไหมอย่าทำแบบนี้อีกนะใครเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในนี้เนี่ยแย่ที่สุด ช่างเป็นวันที่น่าเบื่อจริงๆ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย คนสวยขนาดนี้มาทำอะไรที่โรงพยาบาลของเรา เธอสวยมากจนละสายตาไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันมีความรัก สวัสดีสุดหล่อฉันต้องการไปหาหมอ หวังว่าคงไม่มีปัญหาใช่ไหม และฉันเข้าไปได้ แน่นอน เยี่ยมมากแล้วเจอกันนะหนุ่มๆ ฉันรู้ว่าความสวยของฉันมันบาดใจ แต่ไม่ต้องเป็นขนาดนั้นหรอก ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตรวจเลยซ่อนอะไรหรือเปล่า เข้าไปได้ ฉันทำได้ ฉันสามารถพาเพื่อนตัวน้อยของฉันเข้ามาในโรงพยาบาลได้แล้ว เดี๋ยวเราเอามันออกมา คิดอะไรอยู่เนี่ย มันคือแฮมสเตอร์ของฉันเอง เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันทั้งสองตัว พวกมันอยู่กับฉันเสมอแหละ ฉันไม่สามารถทิ้งพวกมันไว้ที่บ้านตามลำพังได้ ฉันรักแกที่สุดเลย น่ารักมาก พวกหลอกลวง แย่จริงๆเลย นั่นอะไรนะ สัตว์เลี้ยงอีกแล้วเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีใครเข้าไปได้ ฉันไม่ยอมให้หนูน้อยของฉันกับเขาหรอก ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันเอาชีสมาให้เคลลี่ชิม แต่ฉันยังมีแผนอื่นนะ เคลลี่ ตอนนี้เธอเป็นสายแล้ว เธอต้องเข้าไปผ่านช่องระบายอากาศ และฉันจะไปเจอเธอที่ปลายทางช่องของระบายอากาศนะ พร้อมกับชีสหนึ่งชิ้น หวังว่าเธอจะได้กลิ่นชีสแล้วก็ตามมาถูกนะ หยุดก่อน จะไปไหนแล้วเอาใครมาหรือเปล่า นี่คืออะไร เอาชีสมาทำไมเนี่ย นี่เหรอคะ มันคืออาหารกลางวันน่ะ งั้นเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนอะไรอยู่ในกระเป๋า ในนี้ก็ว่างเปล่า ถึงเธอจะดูแปลกๆ แต่ก็โอเค เธอเข้าไปได้แล้ว โอ้เย่ฉันเอาชีสเข้ามาได้แล้ว หมายความว่าฉันจะได้พบกับเคลลี่หนูน้อยของฉัน นี่ไงช่องระบายอากาศ สาวน้อยของฉันตามกลิ่นชีสมาแล้ว โอ้เย่ฉันได้ยินเสียงเธอแล้วอยู่หลังลูกกรงสำเร็จ เธอหิวมากๆเลย ฉันคิดถึงเธอจัง รักนะอยู่กับเธอฉันไม่มีทางเหงา เพื่อนรักของฉัน มาอยู่ด้วยกันเลยนะ โอ้โห มันคือหนูตะเภางั้นเหรอ ไม่มีทาง เธอเอามันเข้าไปไม่ได้ เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เข้ามา เธอต้องเอาหนูตะเภาทิ้งไว้ในกล่องนี้ชั่วคราว หลังจากนั้นก็ไปหาหมอแล้วฉันจะคืนให้ เพราะอะไรที่ต้องดราม่าขนาดนี้แค่ทิ้งไว้ห้านาทีเอง เข้าไปได้แล้ว หมอกำลังรออยู่นะ เร็วเข้า โอ้โห ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เข้าไป แต่ฉันเพิ่งกลับจากตกปลาพร้อมกับสุนัขนี่ ไปคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อไอเดีย ฉันจะแกล้งเป็นคนตาบอด และฉันมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องการ แค่ต้องเปลี่ยนเบ็ดให้เป็นไม้เท้า เอาล่ะ เยี่ยมมาก ทีนี้ฉันต้องการแว่นตาดำและสุนัขนำทาง สมบูรณ์แบบ ไปตรวจสอบกันเลย หมางั้นเหรอ ห้ามเอาเข้ามานะเธอคนตาบอดนี่น่าดัดจัง ไม่นะลูกบอลของฉันหลุดไปแล้ว ไม่นะแชทอย่าทำเด็กดื้อโอ้ไม่นะสุนัขของฉันวิ่งหนีไปแล้วเราต้องตามมันไปหยุดนะแชท ฉันจะตามจับแก โอ้เย่จับได้แล้ว เฮ้ยแกมันเด็กดื้อเอ้ยแชทอย่าทำแบบนี้อีกนะ เธอตาบอดไม่ใช่เหรอออกไปจากโรงพยาบาลเลย ฉันอุตส่าห์เชื่อใจ เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด เค เอฟ ซี สุดโปรด อืมกลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ เค เอฟ ซี เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อืมอร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน อืมแป้งกรอบสุดๆโว้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อืม อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อืมอร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ อ๋ออร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกินเหมือนเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละก็เหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะ เฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โหดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ
อืม
อืมอร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆและกระดาษชำระทำมาจากอะไรอ่ะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋งมันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลยอร่อยมากๆดูนี่สิ
อืม
โหนี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้ อืมตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเองนี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้วได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมากเน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะการแกล้งของฉันสำเร็จด้วยเป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหมงั้นก็เปิดเลย ว้าวฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลยฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋งฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊วแล้วก็กินได้เลย อืมอร่อยจัง อืมแต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วยฉันมี sprinkle สีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้นเหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉัน มีตะเกียบสีดำแต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้วฉันไม่ต้องการมันฉันจะกินมันด้วยมือ เฮ้อ ใช่แล้วมันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลย ฮึมสุดยอดไปเลย ตีมือ
Are you ready?
เก่งมากเริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยทีเอาไปฉันกลัวไม่เอาต้องขอความช่วยเหลือเอาไปเลยเอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดีมันไม่หยุดทำงานเออ นิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิดมันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วมันคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอ่ะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กหัวแทบแย่นะ อืมอร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตอนจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ ทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เออเพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว เอออย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหนเออ เออ เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามานั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเธอโอเคไหมเออ ช่วยด้วยฉันบินแล้วอ่า หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ย ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิมอ่า ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน อืม ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย อืม สุดยอดไปเลย หืม สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเค เธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก อืม โอ้เธอทำได้ยังไงอะนั่นมันบ้ามาก เรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออ นี่มันเกินไปแล้ว เธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกัน ฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไร แน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย
อืม
โอ้ว้าว ช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลย และมันก็หวานอร่อยมาก ได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ